เฮ้ย แล้วเซ็งแต่คุณสาโทรมาดูขนาด เซ็ง โทรมาหยัง คนบ่เข้าใจก็บ่เข้าใจอีหลีแล้วจ้ะพี่น้องเนาะ งึดอยู่ โอ้ย เน่าค่ะพี่น้อง เน่าแล้ว เน่า เสียดายเนาะ ดอกเป็นสั้น สั้นดีดี สลับปิดมองได้ละตา สวัสดีจ้าพี่น้อง เข้าป่าแล้วจ้าพี่น้องจ้า มาจ้าพี่น้อง มาเก็บเห็ดนำกันจ้า มาเล็มเห็ดจ้าพี่น้อง เล็มเห็ดดำ <laughs> จ้า มาเล็มเห็ดดำกันจ้าพี่น้อง มึงเนี่ยนะจ้าพี่น้อง มึงมันเฒ่า <laughs> บ่ได้มาหลายมื้อหลายเฒ่า โอ้ยตายมึงเนี่ย ติดกันแอดแปด โอ้ย ติดกันคักแน่แท้นี่ เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวยาวเก็บของไว้ก่อนเด้อจ้า ยาวค่อยสิมาพาพี่น้องมาตัดขา เพราะว่าอันนี้มันเสียบบ่ได้จ้ะพี่น้อง เฮ็ดไม้เสียบแล้วละ แต่มันหัง เฮ็ดจังใดบุ มีดมันบ่แม่นมีดอิโต้นะจ้ะพี่น้อง <laughs> บ่แม่นมีดที่มันใหญ่นะ แต่มีดมันน้อย หาไม้เฮ็ดไม้เสียบอยู่ ไม้ใหญ่หลายก็ตัดบ่ได้ฮะ อันนี้คือได้มาเลือกเอาแล้วจ้ะพี่น้อง อันนี้ได้มาเลือกเอา แต่ก็งามเด้ งามจ้ะพี่น้อง พุ้นของขามันยาวลาดฟาดปานขานางงาม โอ้ย ดอกน้อย น้อยคักน้อยแน่ โทรศัพท์เครื่องนี้สิดังแน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ โทรศัพท์เครื่องนั้นมันเป็นหยังบุ มันจังค่อยบ่เก็บแบต ไปฮอดบ้านเบิดแบตโคโล ได้ชาร์จแบต <coughs> หังมันเฒ่า ลางหม่องก็ใหญ่ไวเนาะพี่น้องเนาะ ลางหม่องก็ได้ หม่องนี้ได้ยาวถ่ายรูปเอาก่อนจ้ะพี่น้อง มันงาม ตัดขานำกันจ้ะพี่น้อง โทรศัพท์เครื่องนี้ก็กดยากแน่จักหน่อยละจ้ะพี่น้อง ลางเทื่อมันก็ดังแก๊กๆให้เฮา มันติดบ่ล่ะ <laughs> เครื่องนี้เราบ่ค่อยอยากใช้ดอกจ้ะ คันบ่จำเป็นบ่ค่อยใช้เลยจ้ะ โทรศัพท์เครื่องนี้ อู้ย เบิ่งแน่ค่ะพี่น้อง ดอกเห็ด งามคัก เอาไม้เสียบเอาได้จ้ะนี่ก็ได้ เอา ล้ม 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 <laughs> ล้มค่ะพี่น้อง <laughs> ติดแล้ววะ <laughs> ไม้เสียบเอา เย้า บ่มีเงินซื้อดอกจ้า อันแบบอัตโนมัติคือจั่งของเขาเจ้าน่ะ อันแบบอันหนีบเอานั่นน่ะ <laughs> บ่มีปัญญาซื้อนำเพิ่นดอกจ้า งานการบ่ได้เฮ็ด อาศัยกินนำยูทูบก็ได้กินมั่งเป็นบางเดือน บางเดือนก็บ่ได้กินคือกันล่ะจ้ะพี่น้อง เย้าก็ได้ หากินไปนี่ล่ะจ้ะ ซ้ำได้เมือบ้าน จ้ะพี่น้อง เก็บเอาหม่องนี้ก่อนจ้ะพี่น้อง ป๊าด หม่องนี้แม่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง ป๊าดโธ่พี่น้องหม่องนี้ ป๊าดโธ่พี่น้อง ดอกเห็ด พุ้น โอ้ย พุ้นน่ะพี่น้อง ปัดโธ่ พุ้นน่ะ ดอกหนึ่งทั้งพุ้น เฮ้ย อ่อนซ้อนเด้อพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ป๊าด เบิ่งเนี่ยพี่น้องเอ้ย <laughs> ดอกเห็ด เฮ้ย เฮ้ย เต็มกะต่าไวปานหยังล่ะ ถ้าเป็นแนวนี้ แต่มันสิหลายบ่หั้นนะพี่น้อง แต่มันหลายก็เต็มกะต่าแป๊บเดียวหั่นน่ะ คือจั่งหม่องที่เก็บไปหว่างอันรอบแรกหั่น จ้ะพี่น้อง ตัดขาจ้า ตัดจ้า จ้ะพี่น้อง มานี่ ดอกเห็ดไหม ลางดอกก็บ่ได้ตัดขายาก ลางดอกก็ได้เหลาเอาพุ้น เนี่ยพี่น้องเอ้ย ลุ้นจังซี่เนาะ ป๊าด ถ้าลุ้นจังซี่ เต็มกะต่าไว้ แต่บ่จากอันบ่อัน ทันได้ไปฮอดสิได จ้ะ เบิ่งแน่น่ะจ้ะพี่น้อง ดอกนี่แหม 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 พุ้นน่ะ พุ้น โอ้ย ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ดอกนี่เด้ พุ้น ป๊าด พี่น้อง โอ้ มีอีกสองดอกอยู่บนนี้ เอ้ย พี่น้องเบิ่ง หนีบไปก่อนเด้อจ้ะ ขาหนีบ <laughs> หนีบขากล้อง ใช่ล่ะ งาม นี่ตัดออก พุ้นน่ะจ้ะพี่น้อง อ่อนซ้อน ลูกกะล่ามไว้ดีดีบ่ฮ้อง นี่จ้ะพี่น้อง มันก็มีพอได้เล็มอยู่นี่แหม หม่องมันตายนี่แหม ซุมยังกะยังอยู่แหมจ้ะพี่น้องนี่แหม เพิ่น เบิ่งดอกมันแหน่ มันอยู่ในมอดน่ะจ้ะพี่น้อง มันงาม ซุมนี้เด้ซั่น งามบ่นี่ โอ้ย มันก็พอเล็มแล้วเนาะ ดอกรถจังซี้ พุ้นน่ะจ้ะพี่น้อง งามงาม นี่จ้ะพี่น้อง ป๊าดโถ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง งาม โอ้ย พุ้นน่ะ เดี๋ยวบ่ได้ตัดขา เบิ่งดอกนี่ หนีบ ใส่ขาหนีบจ้ะพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อ นี่จ้ะพี่น้อง หม่องนั่งได้ สำบายอยู่จ้ะ หม่องนั่งได้ก็ได้ <laughs> โอ้ย คันหม่องนั่งบ่ได้ยาวกะจั่งซี้ละจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ดอกงาม จ้ะพี่น้อง เปียกเบิดละล่ะ ขอบคุกเข่าหนีบ กล้องก็ไหลลง ไหลลง โอ้ยพี่น้อง อย่าบ่ได้ตัดขาพี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ โทษหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ มันไหลลงจ้ะพี่น้อง มัน เดี๋ยวสิเก็บ แล้วเดี๋ยวสิตัดขา บ่ได้ตัดขาพี่น้องเบิ่งดอก สิเก็บกองไว้จั่งซี้ ซุมใดมันนั่นกะถิ่มใส่กะต่าโลด สิจ้ะพี่น้อง ลืมกดจ้ะพี่น้องเอ้ย ลืมกด อันนี้บ่แม่นเด้อจ้ะ ดอกใหญ่ๆ นี่ เพิ่นสิมักเกิดคู่กันจ้ะ กับเห็ดอันนี้ กับเห็ดดำขาส้มเนี่ย เก็บกองไว้จ้ะ ดอกไหม งามอ่อนซ้อนนึงว่ะ ดอกน้อยๆ มันนี่ แต่มันหังบ่เกิดถี่เนาะ มันตาย มันตายจ้ะพี่น้อง มันก็เลยเหลือห่างๆ จังซี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ลูกก็บ่ฮ้องหยัง มันก็นอนหลับ มันก็นอนของมันดีดี ลูกก็ได้เนาะ เอาล่ามไว้ก็ฮู้จักตัวล่ะ ดอกน้อยๆ จังซี่ เอาไว้ได้จ้ะ นี่ นี่เอาได้ไป ได้แล้ว เก็บตัว เพิ่น ยุ้มเอา ยุ้มเอาโลด เพิ่นว่า ปลาทั้งปุ่นดอกใหญ่อยู่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปเก็บเอา พี่เพ่นว่า ยุ้มเอา ยุ้มเอา โอ้ ทางพี้คือดอกใหญ่แท้ ดอกใหญ่แท้ คือจั่งเกิดหน่อยแท้ฮะนี่ แน่พี่น้อง แต่กี้หม่องนี้มันหลายอยู่จ้ะ อีตอนที่มันเกิดใหม่ๆ แต่ว่าบัดทีนี้อัน มึงเนี่ยล่ะ ทีนี้มันตายจ้ะพี่น้อง มึงเบิ่ง นี่ ดอกบักใหญ่มึงเนี่ย ถ้ามันบ่ตายนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย หม่องนี้นะ กองไว้ กองไว้ พี่น้อง โทษได้หลายเด้อ โทรศัพท์เครื่องนั้นแบตเบิด ก็เลยใส่กับขากล้องอันนั้นบ่ได้จ้ะพี่น้อง กล้องที่อัน ที่เย้าเสียบ โทรศัพท์เครื่องนี้ใส่กับขากล้องอันนี้บ่ได้นี่ ขากล้องที่เย้าอันนั้นเสียบไว้นะบ่ได้ อันนี้เป็นขากล้องของพี่เก๋แล้วซื้อมาให้จ้ะ โอ้ตาย นี่จ้ะพี่น้อง ขากะปวด ปวดพี่น้องเอ้ย เย้าปวดขา ปวดหัวเข่า หัวเข่านี่ทรมานอีหลีเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ นี่ เบิ่งแน่ เบิ่งขา เบิ่งขาเห็ด เย้ากองไว้ก่อน กองไว้แล้วก็นำตัดขา แล้วบาดนี้ โอ้ย อยากตัดขาพี่น้องเบิ่งอยู่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเย้าหาวิธีก่อนเด้อ หาวิธีก่อน พ้อไม้อันใดที่มันพอดีกับฮูจักหน่อยก่อน ฮูอันขากล้องจักหน่อยก่อน นี่จ้ะ ไว้ใกล้ๆ กันล่ะกับกะต่า หั่นน่ะกะต่าพี่น้อง เห็นบ่ เบิ่งแน่ล่ะพี่น้อง มันงาม บนละกองอยู่เด้ <laughs> บนละกองอยู่ มาเอาดอกพี้งามๆ เพีย หม่องอันนั้นมันถมไว้เพีย อัน พวกสัตว์พวกอีหยังนั่นล่ะจ้า แต่มันโตอีหยังล่ะ มันมาเฮ็ดกองไว้อยู่เนี่ย นี่ ไปกองไว้ กับหมู่มันนั่น ก้มยากเด้ ก้มยาก พี่น้อง เดี๋ยวยาวหาเล็มจักคราวกันเด้อจ้ะเด้อ เก็บยาก เพราะว่ามันได้เล็ม พู้นน่ะจ้ะพี่น้อง งามบ่ งามบ่ พ้อแล้วจ้ะพี่น้อง บาดนี้พี่น้อง ดอกงามๆ อัน โอ้ <laughs> พี่น้องได้เฮ็ดขากล้องได้แล้ว อันนี้เสียบเอาได้จ้ะนี่ เสียบเอา เอาเฮ็ดไม้พอดี หาไม้พ้อแล้ว ไม้พอดีกับฮูกล้องนะจ้ะ ฮูขากล้องนะจ้ะ เห็นบ่จ้ะ ฮอยเย้าเหลาไม้ <laughs> มีดน้อยๆ นี่ล่ะ ดอกน้อยๆ มัน เอ้า เห็นนำบ่ล่ะ โอ้ บ่เห็นนำเนาะพี่น้องเนาะ ดอกน้อยๆ มัน นี่จ้ะพี่น้อง เก็บหม่องนี้เฮา ตอนนี้ เก็บหม่องนี้ เอ้า อู้ แต่มันหนาวพี่น้องเอ้ย ขนาดสวยแล้วยังหนาวอยู่วันนี้แหม นึกว่ามันสิฮ้อน บ่ฮ้อนต้นนี่ ดอกเห็ดงามอยู่จ้ะพี่น้อง อยู่ใกล้ๆ กันล่ะจ้ะ กับหม่องนั่น ทางพี้ก็มี ตรงนี้ล่ะพี่น้อง โอ้ย จ้ เอ้า นี่คือดอก โอ้ นี่คือดอกใหญ่ดีแท้พี่น้อง เบิ่งแน่ล่ะ พู้นน่ะ จ้ะพี่น้อง จุ่มหนึ่ง ถ่ายง่าย <laughs> จุ่มนี่ถ่ายง่ายจ้ะพี่น้อง นี่จุ่มหนึ่งสองสามดอก งามจ้ะ ดอกงามจ้ะพี่น้อง ดอกงามๆ จ้ะ จ้าพี่น้อง พาเมือแล้วจ้ะ หนาว หนาวเมือเย็นเมือ สวยแล้วแดดก็ยังบ่อุ่นอยู่ ลูกชายก็นั่งเฮ็ดคู่หมู่อยู่หั่นจ้ะ หมุนทีบหมุนแดน สิหลุดก็บ่หลุด บ่หลุดเลยจ้ะพี่น้อง ลูกสาวก็นั่น นอนเฮ็ดหลุมนอนอย่างดี เขาก็สั่นกิ่งดิ่งลงไปพุ้นละจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ เขาสั่นกิ่งดิ่งลงไปพุ้นละจ้ะ เนาะจ้ะเนาะ เบิ่งเห็ดจ้ะพี่น้อง เต็มกะต่าคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะ เต็มกะต่า สิเหี่ยนำทางคือวังหันบ่ วังหันเห็ดเหี่ยนำทาง สิได้นำไปเก็บเอาเห็ดคือเก่าเด้อจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เต็มกะต่าคือเก่าจ้ะ โอ้ พี่น้องจ้า อย่าว่ากะต่าน้อยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เทออกนี่หลายคัก เห็ดเนี่ย เขาเอิ้นว่ากองข้าวน้อยฆ่าแม่ซื่อๆ เด้อจ้ะพี่น้องเนี่ย กะต่าส่ำนี่ว่าน้อย มันบ่น้อยเด้อจ้ะ ได้เห็ดหลายคักเด้อ โอ้ จ้ะพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่จ้า บ๊ายบายจ้า บายดูลูก บายดู วน หันหินข้างใส่กล้องเสย จ้า พ้อกันคลิปใหม่จ้าพี่น้อง บ๊ายบายจ้า